สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็อยู่ในโรไซครับ KMM ครับวันนี้ก็จะมาสอนการครับเพิ่มผู้ติดตามของ ไอ จี หรือว่า Instagram นั่นเองนะก็ใครที่อยากจะมียอดผู้ติดตามนะของ ไอ จี เยอะๆหรือว่าอยากจะเพิ่มให้ดูมีความน่าเชื่อถือแล้วก็เปิดการมองเห็นให้กับโปรไฟล์ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะ สมมติผมก็ทำการเพิ่มยอดของตรงนี้เลยกันนะก็ตอนนี้มีอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน นะครับหนึ่งร้อยหนึ่งสิบเจ็ดก็ขอครับ เก้าพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนนั่นเองเนาะ ก็อยากจะเพิ่มครับก็สามารถทำได้ง่ายโดยที่เราที่มาอ่าลิงก์ตรงนี้เนาะก็จะเป็นลิงก์โปรไฟล์ของเราก่อนจะปั๊มต้องเปิดเป็นสาธารณะนะถ้าไม่เปิดเนี่ยก็จะไม่สามารถ ปั๊มได้ครับก็คลิกเข้ามาครับตรงนี้ก็ เข้ามาที่ตัวเว็บไซต์ครับใครที่เข้ามาใหม่แล้วก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้เนาะ <coughs> ทีนี้เพื่อนๆก็กรอกข้อมูลในการสมัครครับใส่ชื่อใช้งานครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านในการสมัครครับสองช่องนี้ก็คลิกแค่ไปเล็กถูกแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปเลยเนาะในส่วนนี้ผมก็เป็นสมาชิกกับตัวเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วก็มากรอกชื่อใช้งานครับแล้วก็รหัสผ่านที่สมัครไปเมื่อกี้กับตัวเว็บไซต์แล้วก็กดลองชื่อใช้งานไปได้เลยครับ โอเคตัวนี้ก็เป็นการลงชื่อใช้งานผ่านหน้าเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่เนาะตัวนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่แล้วก็รายการต่างๆให้ได้ใช้กันมากมายของตัวเว็บไซต์ KMM นั่นเองเนาะ ก็จะมีส่วนของตัว Facebook นะครับ YouTube TikTok Instagram Twitter ต่างๆเนาะเป็นขายบัญชีอะไรก็มีครับเป็นบัญชี Facebook อะไรประมาณนี้ก็มีนะเอาไปยิง ad อะไรประมาณนี้ครับนะก็มีทุกแพลตฟอร์มบนโซเชียลออนไลน์เลยนะแล้วก็จะไปเลือกในส่วนของการ บริการ ไอ จี ครับหรือว่า Instagram บริการแนะนำ KMM ขีดที่กับบริการแนะนำราคาถูกตรงนี้เนาะ ตัวนี้ก็คลิกเข้ามาก็เจอบริการต่างๆครับก็มีให้เลือกตรงนี้ครับมีการทำปั๊มติดตามครับการปั๊มคอมไลค์เอ่อครับการปั๊มคอมเมนต์ครับการมาแชร์ปั๊มวิวอะไรประมาณนี้ต่างๆมากมายนะแล้วก็ไปเลือกที่การปั๊มติดตามเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นลิงก์ของเราครับก็กดวางลิงก์ลงไปได้เลยตัวนี้ก็จะเป็นปริมาณการปั๊มราคาต่ำอยู่ที่สิบนะครับสูงสุดอยู่ที่ห้าแสนนะครับแล้วก็จะปั๊มเข้าไปเลยครับก็ประมาณ อ่าหนึ่งพันละกันครับค่าเขายี่สิบสี่บาทแล้วก็กดสั่งซื้อไปนะครับ อ่ะเมื่อเรากดสั่งซื้อแล้วก็จะได้ว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วครับเนาะอันนี้ก็คือรหัสครับเจ็ดเจ็ดเก้าครับศูนย์เจ็ดเก้าแล้วก็เป็นบริการครับสแกนครับติดตามครับมีปุ่มเติมยอดนะรับประกัน สามร้อยหกสิบห้าวันก็ถือว่ารับประกันนานมากนะหนึ่งปีเลยทีเดียวครับตัวนี้ก็จะเป็นลิงก์ของเรานะตัวนี้ก็จะ อ่าเป็นปริมาณครับ หนึ่งพัน ครับที่เราปั๊มไปเมื่อกี้เนาะแล้วก็ครับการอยู่ที่สี่สิบสี่บาทนะราคาถือว่าถูกมากๆครับตัวนี้ก็มาดูครับผู้ติดตามเดิมอยู่ที่ประมาณหนึ่งต่อไปครับ เก้าพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนเนาะ อ่ะทีนี้ก็รอครับผู้ติดตามครับเพิ่มโดยประมาณสี่ห้าดีครับลงการเพิ่มยอดให้เราโดยอัตโนมัติเนาะก็รอยอดขึ้นสักครู่กับใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่มียอดเงินในการใช้งานเนาะ ครับตัวนี้ก็สามารถกดเติมเงินนะซ้ายมือเพื่อนๆได้ง่ายๆเลยเนาะ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นช่องทางการเติมเงินตกไซต์ เค เอ็ม โดยตรงครับก็จะมีช่องทางเลือกอยู่ ห้า ช่องทางด้วยกันครับมีตัวสแกนครับ คิว อาร์ Code ทุกธนาคารสามารถสแกนได้ทุกธนาคารแล้วก็ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet ครับบัตรเครดิตบัตรเดบิตครับหรือว่าช่องทางสุดท้ายก็จะเป็นการเติมเงินผ่านต่างประเทศนะเช่นพวกเหรียญบิตคอยน์ครับสกุลเงินดิจิตอลต่างๆประมาณนี้ก็สามารถเติมเงินได้เช่นกันครับเนาะตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆครับก็สามารถอ่านแล้วก็กดเติมได้เลยเนาะตัวนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมทั้งหมดกับตัวเว็บไซต์ครับเนาะ ใครที่เป็นสายแนะนำเพื่อนก็ก็คลิกคำว่าการแนะนำเพื่อนตรงนี้จะเป็นช่องทางการแนะนำเพื่อนจากตัวไซต์คลิปวิดีโอตรงนะก็สามารถดูลิงก์ตรงนี้นะก็สามารถคัดลอกครับแล้วก็เอาไปเพื่อนแนะนำนะ การจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทครับอัตราค่าแนะนำอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆครับในการสมัครให้เพื่อนสมัครมาเองนะก็สามารถเบิกจ่ายแล้วก็มาปั๊มไลค์ฟรีในตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ได้เลยเนาะ สำหรับใครที่เป็นสายอ่าเช่าเว็บแบบว่าอยากมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองเนาะก็ดูที่คำว่าการเช่าเว็บไซต์ปั๊มไลค์ตรงนี้ครับนะ ก็จะเป็นระบบเช่าเว็บไซต์ปั๊มไลค์จากตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม โดยตรงครับเพื่อนๆก็สามารถมาดูตรงนี้นะก็ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อเดือนเนาะเพื่อนๆก็สามารถมาเช็คลิงก์ตรงนี้ได้เลยครับในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อเดือนนั่นเองครับ ตัวนี้ก็รอยอดเราขึ้นสักครู่ครับตัวนี้ก็ใช้เวลาปั๊มอยู่ที่ห้านาทีหกนาทีนะก็รอสักครู่ครับ ตอนนี้ผู้ติดตามของเราก็จะเริ่มขึ้นเรื่อยๆประมาณนี้นะก็ใครที่สนใจครับใช้งานตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ผมจะแปะลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description สำหรับตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ครับเพิ่มยอดต่างๆเนาะก็สามารถมากดสมัครสมาชิกแล้วก็ลองใช้งานกันได้ครับสวัสดีก็ไม่มีอะไรเจอคลิปหน้าผม